วันนี้เราก็มาดูส้วมกันที่ควานช้างนะครับนี่ครับช้าง ดูดหมดนะครับ มีช้างได้นะครับ แต่ได้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูส้วมกันตรงนี้นะครับเราก็มาแวะดูช้างกันก่อนนะครับแต่ได้ พักดูส้วมสักครู่นะครับ อุ้ยช้างนั่งด้วยอะไร เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปดูส้วมกันต่อนะครับทำงานของเราต่อครับ ดูดหมดไม่สนมีช้างไม่มีช้าง แต่แน่นี่นะครับตามมาเลยครับดูส้วมครับ
มาดูดขี้ช้าง
ให้ช้างมาดูดส้วมไม่ได้ นี่นะครับ